รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษาประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2568 นำเสนอโดยนางรุ่งนภาหลักเพชรตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านผือ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยบริหารวิชาการและมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งผลให้งานวิชาการบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด บริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่ายงานให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีส่งผลให้การบริหารงานในด้านต่างๆ ของสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมโดยใช้ผือโมเดลในการบริหารจัดการและส่งเสริมสนับสนุนครูใช้นวัตกรรมและวิจัยในชั้นเรียนในการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาโดยสร้างความร่วมมือในชุมชนและกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในระดับภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษาส่งผลให้การพัฒนาการศึกษาบรรลุตามเป้าหมาย อีกทั้งเป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ผลการปฏิบัติงานในระยะเวลา 6 เดือนเมษายนจนถึงกันยายน 2568 มีผลลัพธ์ที่น่าพอใจในหลายด้านได้แก่ ด้านสถานศึกษา เหรียญทองรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดกลางด้านวิชาการ แข่งขันวันที่ 28 สิงหาคม 2568 โรงเรียนบ้านผือเป็นสถานศึกษาที่มีคะแนนเฉลี่ยในการทดสอบระดับชาติในปีการศึกษา 2567 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทั้ง 3 รายการได้แก่ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT และการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นางรุ่งนภาหลักเพชรได้รับการยกย่องชมเชย 1. เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศประจำปี 2567 ใน 3 รายการดังนี้การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. ผ่านการประเมินคุณภาพจากกลุ่มโรงเรียนตามจุดเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการระดับผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพดีเยี่ยมโครงการขับเคลื่อนคุณภาพตามนโยบายและจุดเน้นสปศรีสะเกษเขต 4 ประจำปีการศึกษา 2567 ผลงานครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่งผลให้คะแนนเฉลี่ย การทดสอบระดับชาติสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2567 ได้แก่ 1. นางสาวคนึงนิตบัวศรียอด การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาวิทยาศาสตร์ 2. นางสาวสิรินยากายชาติ การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาภาษาไทย 3. นางสาวทิติการกันตรง การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 4. นางพันปวีสารพันธ์ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผลงานการประกวดนวัตกรรมการเรียนการสอน Best Practice โครงการขับเคลื่อนคุณภาพตามนโยบายและจุดเน้นสปศรีสะเกษเขต 4 ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับกลุ่มโรงเรียน 1. นางรุจิราพรเครือบุตรจุดเน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับปฐมวัยคุณภาพดีเยี่ยม 2. นางสาวดรุณีวงศ์เจริญจุดเน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับปฐมวัยคุณภาพดีมาก 3. นางสาวทิติการกันตรงจุดเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการระดับประถมศึกษาคุณภาพดีเยี่ยม 4. นางพันปวีสารพันธ์จุดเน้นการอ่านการเขียนระดับประถมศึกษาคุณภาพดีเยี่ยม 5. นางสาวกิติยาแสงทอง จุดเน้นการอ่านการเขียนระดับประถมศึกษาคุณภาพดีมาก 6. นางสาวสิรินยากายชาติจุดเน้นการอ่านการเขียนระดับประถมศึกษาคุณภาพดี 7. นางพิสมัยทองโพสีจุดเน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับประถมศึกษาคุณภาพดีมาก 8. นายอัครพลศรีสมบัติจุดเน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับประถมศึกษาคุณภาพดีมาก 9. นางสาวนิธิชากรเทนสุนาจุดเน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับประถมศึกษาคุณภาพดีมาก 10. นางสาวคนึงนิตบัวศรียอดจุดเน้นห้องเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาคุณภาพดีมาก ด้านนักเรียน 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละ 82.46 มากกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติที่บวก 3.74 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละ 75.68 มากกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติที่บวก 17.97 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศที่บวก 1.10 และมีรายวิชาที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้แก่วิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์ 4. ผลการแข่งขันตามโครงการรักภาษาไทย ปีการศึกษา 2568 กลุ่มโรงเรียนพนมดงรัก เด็กหญิงตะวันฉายมีใจเหรียญทองการคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กหญิงรวิวรรณบุญเล็กเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เด็กหญิงสุภลักษณ์มลิวันเหรียญทองชนะเลิศการคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กหญิงอัญชิสาโตสุขเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 การคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เด็กหญิงรัตนาวดียอดคูณเหรียญทองชนะเลิศการเขียนเรียงความระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เด็กหญิงสุธีมนแก้วมณีและเด็กหญิงพรสวรรค์กุมพันธ์เหรียญทองการแต่งคำประพันธ์ระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4-6 ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ